ไปติดต่อได้นะเจ้า ต๋อนนี้เฮาจะแบ่งกั๋นคนละภาค จ้างฟ้อน ฟ้อนไปแล้วสามคณะต๋อนนี้ ทีมงานจ้างซอนำโดย ธวัช เมืองเถิน ฉายาวอกเมีย ผู้อยู่เบื้องหลังลืมเหียบ่ได้ จ้างปี่ก้อยของเฮา รับหน้าที่
รับหน้าที่โดยครูดิ๊ก หรือว่าเกียรติศักดิ์ แก้วพิกุล
เจ้า
จากอำเภอแม่ริม
อันนี้รับหน้าที่เป่าปี่ก้อย ครับ แล้วมือปี่ก๋างของเฮาเลยเจ้า
ปี่ก๋างมาจากอำเภอแม่วาง
โอ้
อาจ๋ารย์เอกพงษ์ กันทรลักษณ์
อันละ หล่อเหลือเปิ้น
หล่อเหลือเปิ้น
ยาวเหลือเปิ้นนี่นะ
หล่อนี่ใผบ่ก๊านใผ ทีมงานจ้างปี่นี่นะ
เจ้า
ถัดมาปี่เล็ก ปี่ตัด
รับหน้าที่โดย
อาจ๋ารย์เมธ ซาวเมือง
อัลโหล
จากอำเภอหางดง
เจ้า แล้วสำหรับมือซึงของเฮา
คนนี้สำคัญเหลือเปิ้น
เจ้า
นี่นะ
ใผเจ้า ใส่แว่นต๋าอย่างม้าลำปาง
สุรพงษ์ กิตติสิทธิ์ อันนี้ก็จากอำเภอแม่ริมเหมือนกั๋น เป๋นสล่าเน่อ สล่าพงษ์
อ๋อ
สล่านี่แป๋งอย่างกะจ้างหมดอะ
เจ้า
เครื่องดีดสีตี๋เป่า แป๋งแน แป๋งระนาด แป๋งก๊อง แป๋งก๋อง แป๋งละอ่อนสักเน็ต
อ๋อ เบิดจะขอจามก็บอก
เขียนป้ายติดหน้าบ้านลูก
ว่า
รับทำลูกแฝดทั่วประเทศ
อัลโหล
ถ้าไม่แฝดไม่เอาสตางค์ อันนี้ซื้อเงินล้านเน่อ บอกก่อน
ฮะ โอ้ ไปดีดซึงนี่นะ ได้เงินเป๋นล้าน
เออ บ่ใจ้
เป๋นอย่างใดอ่ะ
ไปกู้ก๋องทุนเงินล้านมาซื้อซึง
สุดกำกืดเดี๋ยวอี้บ่ล้ำบ่เหลือจ้างซอ คณะนี้ คณะซึงยังไปกู้ก๋องทุนเงินล้านมาซื้ออ่ะ หัวหน้ามีแผวรถตู้ปู้นน่ะ ยังบ่หื้อลูกน้องกู้พ่อง
ตะกี้อู้มาแล้วเกี่ยวกับคณะจ้างฟ้อน
เจ้า
ถ้าบ่มีก๋านมีงานปอยหลวงปอยลามมาหื้อบ่ดี เฮาบ่ใจ้ได้หันเน่อ
โอ้ บ่ได้หันแต๊ก่ะ
กว่าจะออกมาอย่างอี้ได้นะ
ซ้อมฟ้อนได้กี่วันเจ้า
เป๋นเดือนก่ะ
ฮะ
บ่ได้เยียะกิ๋นข้าวแลงหื้อผัวจะเป๋นเดือนก่ะ
เอา
มาซ้อมฟ้อนนี่นะ
ผิดกับผัวหลายเตื้อแล้วก่ะ
ความพร้อมเพรียง
สุดยอดป้อบ้านแม่บ้านนะเจ้าเนาะ กราบขอบคุณนะเจ้า จ้างฟ้อนทุกคณะทุกหมู่บ้านนะเจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวย ได้มาฮู้มาหันก็ถือว่าเป๋นหน้าบุญนะเจ้า ตำบลลี้ของเฮามี 17 หมู่บ้านนะเจ้า โปดโธ่ วันนี้เฮาจะได้หันกิ๋นตานงานบุญยิ่งใหญ่ ไหว้สาบารมีนะเจ้า พระเพชรนะเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ในพระวิหารในอุโบสถนะเจ้า วัดของเฮานะเจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวย ขอไหว้สา บารมีได้คุ้มครองฮักษา ทีมงานจ้างจ๊อยจ้างซอของเฮากู้กู้กู้คนเน่อ พร้อมตึงเครื่องเสียง และคณะศรัทธาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะเจ้า วัดลี้หลวง เขตตำบลลี้ ทุกท่านทุกคนตวยนะเจ้า
เสียงก๊อง เสียงก๋อง เสียงมองต๋ามเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตศน์ธรรม ปี่ซึงสะล้อ เสียงซอขับขาน เป๋นของโบราณมานานเก่าเกื้อ
ได้ยินเสียงปี่นี่ง่อมง่อม ง่อมกึ๊ดเติงหาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย
จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาเอาไว้นะครับ ศิลปะพื้นบ้านล้านนาของเฮา จุ่มเสียงอาจจะแหบจะแห้ง ต้องขอสุมาอภัย บัดนี้โฮงทานเปิ้นเปิดบริการหรือยัง เปิดแล้วเนาะ ลุกจากเจียงใหม่ได้มาซอละปูน มันเป๋นนาบุญได้มาซอวันนี้ สามารถมาซอตี้อำเภอลี้ จ้างซอจ้างปี่ดีอกดีใจ๋
เจ้า มีความปีติยินดีนะเจ้า กิ๋นตานงานใหญ่ สมกับวัดวิลี้หลวงของเฮา
เจ้าเฮย บัดเดี่ยวได้มานั่งบนผามจ้างซอคนบ่างาม จะขอยกมือกราบนมัสการแผวต้านเจ้าอาวาส ขอยกมือกราบไหว้จุ๊ต๋นจุ๊องค์ วัดลี้หลวงเปิ้นได้จัดงานใหญ่ บ้านเหนือบ้านใต้มาสร้างบุญกุศล ขอหื้อเป๋นสรรพมิ่งมงคล ทั่วทั้งตำบลและหมู่บ้านปี้น้อง
ไหว้สาคุณป้อคุณแม่ครูบาอาจ๋ารย์ และเจ้าพระสงฆ์องค์เณร
แล้วจะจวนละเอาแม่แขนโก
จวนไปไหนกะอ้าย
มาตี้วัดลี้หลวง ล้านนาปองเกิดเป๋นคนหมั่นทำดีเอาไว้ ถ้าว่าทำฮ้ายมันตึงบ่เป๋นศักดิ์ศรี ก็นะว่าเฮาทำความชั่วนึ่งทีมันลบล้างความดี 100 ครั้งพันครั้ง ฉะนั้นเกิดมาเป๋นคน ต้องปลูกสังคมไว้หื้อมันกว้างๆ อยู่วัดก็กำวัด อยู่บ้านก็กำบ้าน หื้อได้กำภาษา สนาวัดลี้หลวงเปิ้นได้จัดงานใหญ่ เอาแอนนะไปต่างมาไหว้มาสา มีงานกับวัด มีงานกับวา เปิ้นปากั๋นมาทำบุญตี้นี่ มีงาน POYLUANGCOMEDY ร่วมกั๋นตึงสายน้องสายปี้ นี่แหละเนาะ น้องแหละนะ
สาธุ สาธุ กราบนมัสการหัววัดหัววาเน่อ
ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ นายมอนเปิ้นว่าวันนี้จะร้อยอดมันอด แดดออกฝนตก ตึงบ่หกไปไหน จ้างซอทีมงาน เฮาจะซอเอาใจ๋ บ้านใก้บ้านไก๋กะตึงหนุ่มตึงเฒ่า จะเอาแบบสายนวล ตี้มันก็จะไหลตวยเฝ้า นี่แหละเนาะ น้องแหละนะ
อย่างใดจะดีก็เอาไอ้จันตาว่าเจ้า
ม่วนวันนี้นะ ปีติยินดี ดีอกดีใจ๋กับคณะศรัทธาวัดลี้หลวง
ได้ค่ะ ยกมือไหว้สาพระพุทธพระธรรม จันทร์สวยทิพวรรณ ลูกขอยกมือกราบ ไหว้คุณวิหาร ไหว้คุณศาลาบาท ไหว้องค์พระธาตุ ไหว้ต้นไม้สะหลี
นี่ จ้างซอแม่ญิงนี่ซอหลวงก่ะ เป๋นลูกอาจ๋ารย์ก่ะ
หลานตุ๊เจ้า
โอ้โห วันนี้ซอกับหลานตุ๊เจ้า
น้อมไหว้ ยกมือไหว้สาพระพุทธพระธรรม จันทร์สวยทิพวรรณ ลูกขอยกมือกราบ ไหว้คุณพระวิหาร ไหว้คุณศาลาบาท ไหว้พระธาตุและองค์เจดีย์ วัดลี้วัดแก่วัดเก่า คนแก่คนเฒ่าสร้างมาหลายร้อยปี๋ ไหว้ครูบาศรีวิชัย ไหว้ครูบาขาวปี๋ ไหว้จามเตวีแม่ไทย
เปิงไว้เป๋นหลานตุ๊เจ้าแต๊ๆ
จามเตวี แล้วก็จามมะลี
ไหว้ค่อยๆ เน่อ
ไหว้ครูบาขาวปี๋ ไหว้ครูบาเจ้าวงศ์ สามต๋นสามองค์ ได้คุ้มครองฮักษา ขอเฝ้ามือ 10 นิ้ว ก๋ายคิ้วคำนับ ยินดีต้อนรับ หั วัดร่วมกั๋น เขตวัดวาอารามก่อนบ่มีงานตึงบ่ได้มาใก้ กราบสวัสดีคุณปู่คุณลุงป้ากั๋นมาจุมตึงน้อยตึงใหญ่ เปิ้นมานั่งกั๋นต๋ามฮ่มไม้ ลูกขอยกมือไหว้ เมื่อวานก่อนบ่มีบุญตึงบ่ได้มาปะ บ่มีกิจธุระตึงบ่ได้มาหัน วัดลี้หลวงบ่มีก๋านงาน จันทร์สวยทิพวรรณบ่ได้นั่งรอซอทอง สันใดมันจะงาม เอาจ้างซอมาแก้งอม นี่แหละเนาะ น้องจะซอง
วันนี้เป๋นหน้าบุญวาสนาของจ้างปี่จ้างซอนะครับ
นายมอนขอยกมือสาของดีเมืองลี้ แม่จามณีได้กึ๊ดได้แสง เปิ้นได้สร้างก่อแผ้วก๋ำแปง มีตึงตงตึงแวง มีก๋ำแปงรอบอ้อม สมัยดึกดำบรรพ์เป๋นเมืองโบราณวัตถุมาก่อน นี่แหละเนาะ น้องจะซ้อม ซ้อม ซ้อมไว้
จัดสวยนิดเน็ตแน่ โอ้ หมด เปิงเป๋นหลานตุ๊เจ้าได้ป่ะ
ว่าไปอันนั้นกะอ้าย มันมีต๋ำนานแล้วเนาะป้อเนาะ
ลอน วันตี้ 4 ตรงกับเดือนกุมภา มูลศรัทธาเปิ้นได้เอาใจ๋ใส่ ตี้วัดลี้หลวงนี้เปิ้นได้จัดงานใหญ่ ต่างมายกมือไหว้ เอาบุญฮ่วมกั๋น
สาธุ สาธุ พี่น้องเขตอำเภอลี้ได้บุญอย่างใด ขอทีมงานจ้างจ๊อยจ้างซอได้บุญอย่างอั้นนะเจ้า
ทำบุญกับเปิ้นหรือยัง เจ้าเฮย วันตี้ 4 ตรงกับเดือนกุมภา มูลศรัทธาเปิ้นได้เอาใจ๋ใส่ วัดลี้หลวงวันนี้จัดงานใหญ่ ต่างมายกมือไหว้ ตั้งใจ๋มาเอาบุญ มีงานนะกับวากับวัด ฝูงเตวทัตตึงบ่หื้อได้มาสูญ วันนี้ปี้น้องมากึ๊ดสร้างก๋องบุญ ใผมาก่อนมาลูน หื้อได้บุญล้อนๆ
สาธุ สาธุ ไหว้แล้วก็ไหว้แหม บ่ได้ฮอมสักแดง จะเอากำซอมาถวายเน่อ
บ่ได้ฮอมสตางค์ แล้วจะจวนละเอาแม่เจ้าแขน ลานนาปอง เสียแย่หม้อกิ๋น ข้าวแง
ขอยกมือสา ขอดามือกราบ ขออนุญาตได้หันศึกษา เมื่อวันนี้ลูกจะขอสุมาในวัดในวา ปี้น้องตังบ้าน เอาศิลปินปื้นเมือง ขอหื้อมันรุ่งเรืองกับจ้างซอมานั่งหัน และเนาะ